สบายดีพี่น้อง บ่าวแพนสิลงมาย่างมองเด้อพี่น้องมื้อนี้ มาย่างมองแคมนี่พี่น้อง น้ำขึ้นก็เลยมาย่างมาเบิ่งว่าที่มันสิมีปลาบ่พี่น้อง
อันนั้นก็คือฝั่งเพื่อนบ้านเฮาเด้อจ้ะพี่น้อง อันนั้นคือฝั่งของประเทศไทย บ้านท่าค้อบ่แพน ซึ่งบ้านท่าค้อเนาะ ท่าค้อกับท่าแค อันนี้ของ นั่นเป็นหาดเด้อจ้ะพี่น้อง หาดบ่ บ่าวแพนทางกลางฮะ ดอนเนาะ ดอนเด้อจ้ะพี่น้อง น้ำโขงขึ้น เพิ่นไหลมองหาปูหาปลา อันนั้นก็คือฝั่งเพื่อนบ้านเฮาเด้อจ้า พากันลงมาปลูกหมากเผ็ดเด้อจ้า บางบ่าวแพนลงมานะ เพิ่นมาขุดขุมหมากเผ็ด อันนี้ก็พากันลงมาปลูกหมากเผ็ดเด้อจ้ะพี่น้อง มาเบิ่งบ่าวแพนเพิ่นใส่มองเด้อพี่น้อง เพิ่นสิได้บ่หรือบ่ได้ก็รอท่าลุ้นไปนำกันเด้อพี่น้อง รอลุ้น รอลุ้น บ่าวแพนเก็บเศษไม้ออก อย่าเฮ็ด บ่าวแพนก็เฮ็ดเจ้านี่กว่าอีกแล้ว เจ้าเฮ็ดใส่ข้อยนี่ เพิ่นยังแปลงสถานที่ใส่มองนะจ้า ได้บ่ได้ก็รอเบิ่งตอนต่อไปนะจ๊ะพี่น้อง พากันลงมาปลูกหมากเผ็ดประมาณ 300-400 ต้นนี่แหละพี่น้อง ปลูกได้ส่ำใดก็เอา เพราะว่า ลงมาช่วยกันก็น่าสิได้หลายเติบแหละพี่น้อง เร็วๆ อะไรไหลลงมาบ่าวแพน ถุงขยะ ถุงเงินบ่าวแพน ถุงเงิน ถุงเงิน
โอ้ พันล้านบ่
ไหล <laughs> ไหลมาให้บ่าวแพน ไหลมาหาบ่าวแพนติ
มองสู้เองนะพี่น้องไอ้นี่
มองจักเซนนี่ 3 บ่
3 เซน แต่ว่าลูกมันยังอยากเบาอยู่หน่อยนึง อย่ามา
บ่ได้อยากเบาหน่อยหนึ่งแล้วตั้งเบาอีหลีแล้วเบิ่งนี่ แม่นบ่เติงยึงแต่เทิงนี่ อันนี้คือแม่น้ำโขงนะจ้าพี่น้อง แม่น้ำของ ฝั่งลาวเรียกแม่น้ำของ คนไทยเรียกแม่น้ำโขง วิวทางพุ้นเด้องามพี่น้อง งามขนาดเลยพุ้น ดูขี้เมฆพี่น้อง เช็ดบ่าวแพน เช็ด ลุกจะลุก เบิ่งบ่าวแพนใส่มองกันนะจ๊ะพี่น้อง โอ้โห
มันเป็นตะลุก แต่ก่อนมองใหญ่ยังบ่แล้วพี่น้อง มอง 12 เซนยังบ่แล้ว ยังเหลือแต่ครบที่ใส่ เดี๋ยวเราลอยน้ำเพื่อจะเพิ่นไปใส่เอาปลานิลปลาใน
บ่ลองบ่รู้บ่าวแพนแปลงนะฮะ คือสั้นแต่จักตานี่บ่าวแพน 30 ตาฮอดบ่
ฮะ
30 ตาฮอดบ่ บ่ส่ง
30
คือสั้นแท้ คือน้อย เบิ่งพี่น้อง ลุ้นๆ ไปนำกันบ่าวแพนเนาะพี่น้อง
ถ้าได้ปลาพี่น้องปิ้ง ปิ้งใส่ไม้ปิ้ง แบบผ่าไม้ปิ้ง ไม้ไผ่นะ ผ่า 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 แล้วก็นี่ปิ้ง แล้วก็กินกับตำบักถั่ว โอ้ย
รีบๆ ฮ้อนแดด <laughs> แหมหน้ามาแล้วนี่ เป็นมือกล้องบ่าวแพน บ่ได้เอาหมวกลงมาพี่น้องเอ้ย ว่าสิจับเอากุ๊บลงมาได้กี้นี่ บ่าวแพนว่ามาไวๆ มาไวๆ ก็เลยย่างลงมาเลย บ่ได้เอาฮอดกุ๊บพี่น้อง
มองใหม่ๆ เลยพี่น้องเอ้ย ใส่ปลาไว้เขาลักไว้เลยพี่น้อง
เขาลัก
เขาลักอยู่
เขาลักมองก็ให้เขาซะ เขาบ่มีหม่อนหากินก็ให้เขาเลยซะ หาว่าเฮาบ่มีแล้ว เขายังว่าบ่มีก็เฮาปล่อยให้เขาเลยซะ คันมองก็ยังสิลักแล้วก็ลักให้เขาลักซะ
ใส่ใจได้แค่มอง ใส่มองได้ทั้งป่า ใส่ใจอ้ายแน่นา สิพาไปกินแกงหน่อไม้
ยังเล่น ยังเล่นอยู่หั่นแล้ว
สิพาไปเลี้ยงควาย ไปขี่รถไถนา แต่อ้ายขอสัญญา จะฮักแต่น้องนั้น
ป้า ฮ้อนขนาดเลยพี่น้องเอ้ย แดดกระดักกระดอขนาด บางหนึ่งคือว่าฝนสิตกเลยได้ครึมๆ บัดนี้แดด
โอ้ จะลุก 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 โอ้ จะลุก ขุมห่าเอ้ย
ฮ้อนอยากอาบน้ำก็ว่าแน่บ่าวแพน ทำท่าคือ อาบน้ำถุงขยะหั่นแหละ
ฮะ
อาบน้ำถุงขยะหั่นแหละ
แล้ว
เบิ่งพี่น้อง หยาบเลยบ่แพน
หยาบเลย โธ่ พะละทื่อ แรงไปเลย ปัดขึ้นเมือไปเลย
เลย มีเขียด เขียดเนี่ย โดดลงน้ำนะ
ใส่ใจได้แค่มอง ใส่มองได้ทั้งป่า ใส่ใจอ้ายแน่นา สิพาไปกินแกงหน่อไม้
ใส่มองนะจ๊ะพี่น้อง ใส่มองแล้วก็สิพากันปลูกหมากเผ็ด ปลูกหมากเผ็ด แล้วก็พากันขึ้นเมือแล้วพี่น้อง ສຸດແລ້ວບໍ່ຫະ?
ແລ້ວສຸດແລ້ວ ພໍແລ້ວ. ຍັງລຸ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍ ລຸ້ນເບິ່ງວ່າໄດ້ປາບໍ່.
ຊິໄດ້ປາບໍ່?
ມາເຊິ່ງແລ້ວ.
ເນາະ.
ໂອ້ ຍັງຍາວເຕີບເລີຍ ຍັງຍາວແທ້ຈ້ະວະ. ໂອ້ ຮອດເລີຍ ບໍ່ໄດ້ຫຼາຍນະ ບໍ່ໄດ້ສັ້ນເດີ.
ມັດໄວ້ແລ້ວ.
ຍັງຍາວເຕີບພີ່ນ້ອງເອີຍ ຍັງບໍ່ສຸດຊ້ຳ. ອັນນີ້ມັນບິນ ແຕ່ວ່າອັນນີ້ ມານເດີ. ອູ້ ປາ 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 ມາແລ້ວ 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 ມາ ປີນຕຳທົ່ວແລ້ວ.
ແມ່ນບໍ່? ປາຂີ້ໂຕະເອົາຫວາ.
ດີແລ້ວ.
ແຫ້ງຂະໜາດເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ປູກຜັກນີ້ນີ້ກໍໄດ້ເດ້ພີ່ນ້ອງນີ້. ນີ້ ຖ້າຊິປູກກໍໄດ້ນີ້ ມັນໃກ້ແມ່ນ້ຳຂອງ ມັນຕ້ອງໄດ້ໃຊ້ບວຍຫົດເອົາເນາະ ບ່າວແພນ. ໃຊ້ອັນນັ້ນອີ່ຫຍັງ ບົວຫົດເນາະ ບົວຫົດຜັກ. ປູກໝາກເຜັດ ເພິ່ນວ່າລົງມາປູກໝາກເຜັດຢູ່ລຸ່ມພີ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ພໍໄດ້ເກັບຂາຍ. ຊິເທເອົາໃຫ້ຫຍັງບັດນີ້? ປາແລ້ວ ຊິແລງໆ ເຮົາກໍຢາມກໍຂຶ້ນເມືອເລີຍລະ.
ກູໃສ່ກະຊາມພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ກູເມືອ.
ໄປ ຮຽບຮ້ອຍ ຖ້າຢາມມື້ແລງ.
ໄປພີ່ນ້ອງ ຂຶ້ນໄປປູກໝາກເຜັດຕໍ່ເລີຍຈ້າ. ເບິ່ງທາງນຳພາກັນຫົດລະຜູ້ພີ່ນ້ອງ ຜູ້ປູກກໍປູກ ຜູ້ຫົດກໍຫົດພີ່ນ້ອງ ພາກັນເຮັດແຫຼະ. ທາງນີ້ຍັງພາລົງມາໃສ່ມອງ ຫົດນຳປູກນຳ ແລ້ວຊິເຮັດປູກມາທີບນີ້ລະວ່າແພນ. ປູກສຸດເລີຍວ່າ ລົງມາລຸ່ມພີ້ລະວ່າ.
ພີ້ແຫຼະ ຄັນ FC ຢາກກິນກໍແບບເອົາມາໃສ່ຕົ້ມໃສ່ແກງມາເອົາໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ວ່າກັນເດີພີ່ນ້ອງເດີ.
ປູເປ້ພີ່ນ້ອງ ນັ່ງໃນຕູບໃນຊາມເຂົາ.
ບ້ານເຮົາກໍຂໍໄດ້ກໍຂໍກັນໄປ ຢືມໄດ້ກໍຢືມໄປເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ຊ່ວຍເຫຼືອກັນເຊິ່ງກັນແລະກັນ ເຮົາຈະຢູ່ນຳກັນໄດ້ນະພີ່ນ້ອງ.
ເພິ່ນປູກແລ້ວ ເລີ່ມປູກແລ້ວເດີຈ້າພີ່ນ້ອງ. ປູເປ້ຈາຍປວນ. ປູເປ້ຈາຍປວນ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ ບ່າວແພນ.
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ມາເບິ່ງປູກໝາກເຜັດນຳກັນເດີ.
ປູກໝາກເຜັດ.
ปูเป้จอมป่วนพี่น้อง นั่งอยู่เถียงพี่น้อง ลงมานำ
มันก็ให้แหละ มันเห็น
บ่ให้ดอก อยู่ไกลๆ นั่นล่ะเนาะ เพิ่นฮู้
พี่ละ พี่ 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 โอ้ พี่
เด้อฮะ เด้อฮะ เด้อฮะ
พี่ ช้างไง ช้างไง พี่ พี่ ช้างไง พี่ โอ้โห โอ้ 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 ขึ้นมาไอ้ ลูกกระได อันนี้นะ นี่ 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 นี่
สบายดีกล้องแน่
สบายดีเด้อพี่น้อง
สุสานสบายดีกล้องแน่ มาหยังมื้อนี้
สบายดีเด้อพี่น้อง มาปลูกเผ็ด เจ้าบ่าวแพนเพิ่น
อันนี้พ่อสบายดีกล้องแน่นี่
สบายดี
อ๋อ อันนี้พ่อบ่าวแพนอีกเด้อพี่น้อง
หมดแล้วเนี่ย
เพิ่นนำพาลูกหลานเฮ็ดพี่น้องเอ้ย งามในประเทศพี่น้องเอ้ย เฮ็ดเป็นแถวคักจะได้ มาเด้อ บัดนี้บ่าวแพนสิพามาเบิ่งหนองน้ำที่มาเอาน้ำหดคุ้มหมากเผ็ดพี่น้อง มาเบิ่งนำกันมื้อนี้ โอ้ สามัคคีกันหลายเด้อพี่น้องเอ้ย บ่าวแพนก็เป็นมือกล้อง สาวนุกว่าสิปลูกหมากเผ็ดก็ปลูกบ่ได้ น้องปูเป้ให้ แว่เพิ่นเหี่ยพี่น้องเอ้ย เพิ่นบ่อยู่พี่น้องเอ้ย สบายดีกล้องนะแม่
หมกก่อน สบายดีเด้อพี่น้อง มาปลูกเผ็ดนำเดียวเด้อ
อันนี้แม่
หามน้ำเด้อนี่
อันนี้แม่บ่าวแพนเด้อพี่น้องเด้อ
หามน้ำปลูกหมากเผ็ดนี่
นี่พี่น้องเพิ่นหามน้ำไปแล้วพี่น้อง ไปแล้วพี่น้อง บ่าวแพนสิพามาเบิ่งหนองอีกเด้อพี่น้อง ลืมกินนี่พี่น้องเอ้ย หนองที่เอาน้ำมาหดเผ็ดพี่น้องนี่ หนองนี่แหละพี่น้อง อันนั้นคือแบ้เด้อพี่น้อง แบ้คนในบ้านเลยพี่น้อง มาเบิ่งใหม่เลยพี่น้อง เตียงนาน้อย บ่แม่นเตียงน้อย เสื้อลายนี่ลุงเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นอายกล้องเด้อพี่น้อง เพิ่นบ่อยากเว้านำกล้องบ่เลย อ้าว เป็นจั่งใด นางปูเป้กับแม่เพิ่น สบายดีกล้องแน่
พี่น้อง
สบายพี่น้องแน่ไหม
ป้อนข้าวลูกพี่น้องเอ้ย เพิ่นบ่อยู่ เถียง เพิ่นบ่อยู่ กินข้าว คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องบ่าวแพนสาวนุกอยู่ด้วยจ้าพี่น้อง สบายดีพี่น้อง บ๊ายบาย